ไปวัดอรุณกันค่ะ พรีมม์นั่งรถเมล์ออกจากบ้าน และรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT จากลาดพร้าวไปอิสรภาพ 17 สถานี ใช้เวลา 35 นาที แถวแถวอิสรภาพมีวัดหงส์ วัดนี้พรีมม์เคยไปไหว้พระทำบุญมาแล้ว อยู่ใกล้ๆกับสถานีตำรวจบางกอกใหญ่ พรีมม์นั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้าไปวัด 30 บาท หรือใครจะเดินก็ได้ วันนี้มาทำความสะอาดวัด พรีมม์ไปมาเมื่อวันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคม เพิ่งว่างมาทำคลิป ใครที่สนใจทำความสะอาดวัด วันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน มีทำความสะอาดวัด ใครจะเอาอุปกรณ์มาก็ได้ หรือจะยืมอุปกรณ์ที่วัด ใครมีไม้กวาดผงซักฟอกเอาไปได้ มีพี่ๆเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆมาช่วยกัน มีนักข่าวมาทำข่าวด้วย จากเพจอีจัน ประชาชนที่สนใจทำความสะอาดวัด เวลา 18 นาฬิกาถึง 2 ทุ่ม มีทำความสะอาดวัดทุกเดือน สามารถเข้าไปดูข่าวสารในเพจของทางวัดได้ค่ะ ดูเพจได้ที่ท้ายคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ